ประจำการแล้วก็ วอร์มให้เต็มที่แล้วก็เรียกตัวเข้ามาเริ่มต้น คนแรกหมายเลข ยี่สิบเอ็ด จะคว้าเหรียญทอง เหรียญเงินและเหรียญทองแดงได้โควต้าไป ชลบุรีเกมเยาวชนแห่งชาติ
สาม สอง หนึ่ง ไป ฮึบ ฮึบตึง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 เส้นดำเส้นดำเอาให้ได้เอาให้ได้ ตรงไปตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีก ตรงไปอีก นิ่งนิ่งนิ่ง
รอบสุดท้าย สำหรับนักกีฬาหมายเลข ยี่สิบหนึ่งครับจากศรีสะเกษ ก็ได้เวลาเป็นของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยครับ นะโมโพสูงนครราชสีมา เห็นบอกว่าเป็นนักกีฬาไฟ ความสามารถเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะศรีสะเกษลงครับเคลียร์แทร็กครับ ลงไปแล้วนะครับ ออกตัวได้ดีครับ เมื่อวานนี้โค้ชตาลเทรนให้ประเภทแบบ หมดทุกตำราเลยนะครับ มีทุกตำรา ก็ครับ หลายคนก็ถามมานะครับ ทำยังไงจะชนะได้นะครับ ไม่ยากครับ ขี่ให้เร็วครับ เพราะชื่อก็บอกแล้วบอกว่า time trial ใช้การจับเวลา มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้เต็มใส่ให้หมดครับ สมาธิต้องนิ่งนะครับ แล้วก็เลือกลายเลือก ช่องที่เราจะปั่นให้ถูกช่องทางครับ รอบขามีเท่าไหร่ก็ใส่ให้เต็มให้หมดครับ ก็ขี่เท่ากันนะครับจำนวนสามรอบ ครับเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ มาดูว่าตั๋วใบแรกนะครับเหรียญทองเหรียญแรก ศรีสะเกษสองนครราชสีมาหนึ่งครับ ทั้งสามคนก็จะได้โควต้าอยู่แล้วนะครับสำหรับเยาวชนแห่งชาติ ที่ชลบุรี สามสุรเชษฐ์ตะคำจากศรีสะเกษ โค้ชตั๊กครับ อดีตนักกีฬาสองเหรียญทองซีเกม หนึ่งเหรียญ
สาม สอง หนึ่ง ไป ฮึบ
ออกตัวได้ดีครับสำหรับศรีสะเกษทีมงานโค้ชโต้งโค้ชตั๊กครับ
ฮึบเส้นดำเส้นดำเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้ตั้งใจตั้งใจ
มาเป็น generation ใหม่หลังจากท่านผอ.สมศักดิ์พระเสครับ
ลงไป
ไปเอาดีทางด้านฟุตบอลอาวุโส ครับดูครับรอบจัดรูปทรงการจัดระเบียบร่างกายครับ รายการนี้ใช้เวลาเป็นตัวตัดสินครับ time trial
สองเจ็ดเสมอไว้ดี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 
หนึ่งกิโลเมตรใครปั่นได้เร็วกว่าเอาเหรียญทองไปอันดับสองได้เหรียญเงินอันดับสามได้เหรียญทองแดง
ไม่ต้องเร่งนะไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง ไปเรื่อย
แล้วก็ได้โควต้าได้สิทธิ์ของภาคสาม ภาคอีสานทั้งหมดนะครับ ทุกประเภทกีฬาที่จะไปชลบุรีเกม ผ่านมารอบนี้ก็จะได้ยินเสียงระฆังนะครับได้ยินเสียงระฆัง
สองห้าเสมอไว้แค่นี้แค่นี้สุดท้ายแล้ว
นักกีฬาก็จะรู้ตัว โค้ชก็จะไปวางแผนนะครับนะ
วัดจึง
อ่ะ ทางโค้ชบอกว่าหมดเลยนะครับนะ หมดเลยนี่อะไรครับนะ แรงหมดหมดแล้วหรือเงินหมดแล้ว อ่ารอบหมดแล้ว
ลงอีก
ถือว่าเป็นนักกีฬาใหม่นะครับรุ่นใหม่ที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากโค้ช รุ่นพี่นะครับนี่ครับ ได้เวลาเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับ ผู้ตัดสินก็จะมาทำ จบจากนั้น ก็มา ส่ง generation ต่อไปครับหลังจากคุณแม่ตอนนี้กำลังไปแข่งอยู่ที่ เป็นนักกีฬาทีมชาติเช่นเดียวกัน ส่งต่อให้น้องอุ้มนะครับทอดเจตนารมณ์ ก็มีผลงานดีวันดีคืนครับ ทั้งจักรยานประเภทลู่
สี่ สาม สอง หนึ่งไป
ครับรุ่นนี้ไม่มีสั่นครับนะฮะ เพราะว่าประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ มีคุณพ่อเป็นอดีตทีมชาติมีคุณแม่เป็นทีมชาตินะครับน้องอุ้มก็กำลังเจริญรอยตามครับ
ไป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 
เขาก็จะถามว่าอำนาจเจริญเนี่ยโอ้โหนะครับผอ.โสมนี่ ดึงจากอันดับของจังหวัดที่นะครับไม่มีผลงานทางด้านของกีฬากลับขึ้นมาอยู่แถวหน้าระดับประเทศไทยด้วยกีฬาจักรยานนะ เพราะฉะนั้นเงินอัดฉีดจะเยอะมากนะครับนะตัวเลขผมไม่แน่ใจว่าเป็นแสนหรือเปล่านี่ต้องไปถามทางหลังไมค์เอาเอง นักกีฬาฝีมือดีก็จะไปสังกัดอำนาจเจริญนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาตินะ ได้การกีฬาแห่งประเทศไทยได้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดให้การสนับสนุนเด็กๆก็มีกำลังใจครับ เป้าหมายก็ไปได้เร็วขึ้นนะครับในการเป็นนักกีฬาทีมชาติ เพราะว่าปีหน้านะครับปีหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพซีเกม
ดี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 ไปไปไป
ตามภาษาจักรยานของเราตอนนี้เขาบอกว่า
ไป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 
รถจักรยานมาอุ้มนั้นบันไดนั้นเริ่มสู้ขานะ อ่าเพราะว่ากดเท่าไหร่ก็ไม่ลง ดังนั้นสามรอบนี้ต้องไปเฉลี่ยแรงให้ดีนะครับ มาด้วยกันแท้ๆนะครับ เก็บไว้ในร่มไว้ในห้องแอร์ถึงเวลาแข่งนี่โอ้โหลูกบันไดมันสู้ขา กดไม่ค่อยจะลง เดี๋ยวอุบลก็ไปวางแผนมาแล้ว ลีลาดีทีเดียวครับ เก็บตัวนะครับเข้าแคมป์ทีมชาติมาแล้วก็มาให้นักกีฬา อุบลวันผาเหลาครับ การแข่งขันที่พัทลุงเกม
สี่ สาม สอง หนึ่งไป
นี่ครับออกตัวไปแล้วครับ สิบห้าเมตรแรกหรือยี่สิบเมตรแรกเนี่ยนักกีฬาจะไม่นั่งนะครับไม่นั่งบอกนะ ใช้สองขาที่ มีพละกำลังนั้น กดลูกบันไดเพื่อให้ความเร็วนั้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็จะไปที่บริเวณโค้งเลยโค้งหนึ่งไปแล้วโค้งสอง นักกีฬาก็จะได้นะครับ เพิ่มความเร็วอ้าวมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับเสียงเชียร์เพื่อนๆมาให้กำลังใจแล้ว เรามีแต่กองช่างแล้วก็กองเชียร์นะครับตอนนี้กองแข้งไม่มีนะครับเพราะถือว่าภาคอีสานเราเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันโน่นครับชลบุรีนะครับ ตอนนี้มีแต่ เอฟ ซี มีแต่กองเชียร์ รอบแรกนั้นดูเหมือนจะความเร็วดีครับพอรอบสองรอบสามนี่บอกแล้วครับแม่ลูกบันไดมันสู้นะ อุตส่าห์เซตมาอย่างดีครับโค้ชระดับทีมชาติทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนักกีฬาครับไม่มีตัวช่วยแล้วครับตอนนี้ ซ้อมเหมือนแข่งแข่งเหมือนซ้อม เป็นการชิงเหรียญทองเหรียญที่สองครับจักรยานประเภทลู่ ตอนนี้ทาง เค ซี ที ครับ ฝ่ายพี่ป๊อปก็มาเก็บภาพการถ่ายทอดสดนะครับ ให้การแพทย์ทันทีนะครับเมื่อวานนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะขอ ทำหน้าที่ของตัวเอง
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
ออกตัวไปแล้วครับ ในประเทศไทยเรากำลังหาตัวแทนนักกีฬา สำหรับการแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชีย นักกีฬาประเภท ลูกภาคหลังครับ ที่จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลก นี่ครับดูลอดขาครับ เยาวชนทีมชาติเขาขี่อย่างนี้ อยู่ในเส้นทางมานานหลายปีครับสำหรับกีฬาจักรยาน เธอนั้นมีความสามารถทั้งจักรยานประเภทลู่จักรยานประเภทถนน มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อม นอกจากจะ ทำหน้าที่ของเยาวชนทีมชาติแล้วเธอก็ยัง มารับใช้บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีโค้ชคุณพ่อนะครับคอยดูแลในการฝึกซ้อมอยู่ ซึ่งโดยปกติก็คุณพ่อก็จะพาฝึกซ้อมนะครับแต่ว่าช่วงนี้คุณพ่อไม่ค่อยสะดวกนะครับ ไปหากินกับตำรวจครับ บอกว่าเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ ขายอุปกรณ์เสื้อผ้า กำลังจะไล่เวลาของตัวเองครับมาดูว่าเหรียญทองแรกจะเป็นของบุรีรัมย์หรือเปล่าจักรยานเพชรลูครับ ครับ ฝ่ายจัดกับผู้ตัดสินสมาคมนี่ทำเวลาได้เป๊ะเลยทีเดียวครับ เส้นสองร้อยเมตร มีธงขาว เวลาเดินครับ สองร้อยเมตรเดี๋ยวเราจะได้เวลาของนักกีฬาคนแรก ทำกิโลจบนะครับ แล้วก็จะได้เวลาระยะทาง สองร้อย เมตร เดินเริ่มทำความเร็วแล้วก็ปลายลงไป เดินจุดสูงสุดของตัวเองครับ โค้ชก็บอกว่าส่งมาครับ ความเร็วเพิ่มมาเรื่อยๆครับ กำลังจะเริ่มเดินแล้วครับ บริเวณเส้นสีขาวๆเอาแล้วครับ เวลาเดินครับ ก็จะได้เวลา ระยะทาง สองร้อย เมตรของเกษริเรืองสิริ ว่าเป็นนักกีฬาดาวรุ่งที่น่าจับตามอง เมื่อกี้ก็คว้าไปแล้วหนึ่งเหรียญยังไม่ทราบว่าเหรียญอะไรครับสำหรับรายการ Time Trial หนึ่งกิโลเมตร เริ่ม speed ทำความเร็วผ่านโค้งที่สามมาที่โค้งสี่ทางตรงยาวๆครับ น่าจะส่งผลงาน นับในประเภทสี่เหรียญ รอบนี้เป็นรอบครับ สองประเภท การแข่งขัน Time Trial รอบ